สวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงหนึ่งในสมการที่โด่งดังที่สุดในวงการฟิสิกส์ นั่นก็คือ E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสอง แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันมาเช็คให้แน่ใจก่อนว่าเรามาเส้นทางเดียวกันนะครับ เพื่อนนั้นสงสัยกันไหม ว่า math และพลังงานนั้นเชื่อมโยงกันอย่างไร หรือว่าสสารเพียงเล็กน้อย จะสามารถปลดปล่อยพลังงานมหาศาลได้อย่างไร ถ้าใช่ แล้วก็คุณมาถูกที่แล้วล่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสสารเพียงเล็กนิดให้กลายเป็นการระเบิดของพลังงานครั้งยิ่งใหญ่ได้ ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยใช่ไหมล่ะ แต่ไม่ใช่หรอกนะ เพราะแนวคิดสุดมหัศจรรย์นี้ การเปลี่ยนแปลงอันน่าทึ่งนี้ล้วนเกิดขึ้นได้ด้วยสมการนี้ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์สมการนี้กัน Hi เราจะมาสำรวจความหมายที่แท้จริงของมันว่า มันได้ปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลอย่างไร และมันเป็นแรงขับเคลื่อนเบื้องหลัง technology สุดล้ำยุคสมัยใหม่ ที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ อย่างไร แต่ก่อนอื่นเรามาเปิดพื้นที่ให้กับความอยากรู้อยากเห็นกันกันก่อนดีกว่า มวลกลายเป็นพลังงานได้อย่างไร พลังงานเหล่านี้หายไปไหน และเราจะสามารถควบคุมพลังนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือไม่ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของคำถามสุดท้าทายมากมายที่เราจะมาหาคำตอบกันในวิดีโอนี้ งั้นรัดเข็มขัดให้แน่นเต้นได้เลย เพราะว่าการเดินทางครั้งนี้จะต้องน่าตื่นเต้นอย่างแน่นอน อะตอมของไฮโดรเจนมีมวลน้อยกว่า ผลรวมของมวลโปรตอนและอิเล็กตรอนที่ประกอบกันเป็นมันได้ยังไง มันเป็นไปได้ยังไง ที่บางสิ่งมีน้ำหนักน้อยกว่าผลรวมของส่วนประกอบทั้งหมด ลองมาดูกัน คุณอาจเคยได้ยินประโยคอย่างเช่น มวลเป็นรูปแบบหนึ่งของพลังงาน หรือ มวลคือพลังงานที่ถูกแช่แข็ง ใช่แต่จริงๆแล้ว มันไม่ถูกต้องทั้งหมด สมการนี้ช่วยให้เราเข้าใจบางแง่มุมที่น่าประหลาดใจของมวลที่แตกต่างจากความเข้าใจทั่วไปในชีวิตประจำวันของเรา สิ่งที่น่าสนใจคือมวลของวัตถุที่ประกอบด้วยส่วนเล็กแน่น ไม่ใช่แค่ผลรวมของมวลของส่วนต่างๆเหล่านั้น ลองนึกภาพนาฬิกาไขลานสองเรือนที่เหมือนกันทุกประการ เรือนหนึ่งไขลานเต็มกำลังเดินอยู่ อีกเรือนหนึ่งหยุดนิ่งตามทฤษฎีของไอน์สไตน์นาฬิกาที่กำลังเดินจะมีมวลมากกว่าเล็กน้อย นั่นเป็นเพราะพลังงานของเฟืองที่กำลังเคลื่อนที่พลังงานศักย์ที่เก็บไว้ในลานที่ไขลาน และพลังงานความร้อนจำนวนเล็กน้อยที่เกิดขึ้นล้วนมีส่วนทำให้มวลโดยรวมเพิ่มขึ้น เมื่อนำพลังงานเหล่านี้มารวมกันแล้ว หารด้วยความเร็วแสงยกกำลังสองจะได้มวลที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่มันเป็นของจริง เนื่องจากค่าความเร็วแสงยกกำลังสองเป็นตัวเลขที่ใหญ่มาก ความแตกต่างของมวลเหล่านี้จึงน้อยมากจนแทบไม่น่าเชื่อในชีวิตประจำวันมันน้อยมาก จนเราไม่สามารถตรวจจับได้ แต่มันไม่ได้เป็นศูนย์ ถ้าใช้เครื่องชั่งที่ละเอียดมาก พอความแตกต่างนี้ก็สามารถวัดได้ ในวิชาฟิสิกส์สมัยใหม่ มวลมักจะหมายถึงมวลนิ่ง ซึ่งเป็นมวลที่แท้จริงของวัตถุ เมื่อมันไม่ได้เคลื่อนที่เทียบกับผู้สังเกต นี่คือคุณสมบัติที่เป็นที่ยอมรับกันทั่วไป ซึ่งแตกต่างจากมวลที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ ซึ่งขึ้นอยู่กับกรอบอ้างอิงของผู้สังเกต นี้ ลองมาดูตัวอย่างกัน ลองนึกภาพว่าคุณเปิดไฟฉายเมื่อแสงนำพาพลังงานออกไป มวลของไฟฉายจะลดลง เพราะพลังงานเคมีไฟฟ้าที่เก็บไว้ในแบตเตอรี่ ถูกแปลงเป็นพลังงานแสงที่ออกจากระบบไปดวงอาทิตย์ เปรียบเสมือนไฟฉายขนาดมหึมาสูญเสียมวล ไปประมาณ สี่พัน ล้านกิโลกรัมต่อวินาที ในขณะที่มันส่องแสง แต่นั่นเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กของมวลทั้งหมด และและไม่ได้ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่ออายุการใช้งานหรือวงโคจรของโลก ลองนึกภาพอีกแบบหนึ่ง สมมติว่าคุณอยู่ในกล่องกระจกที่มีไฟฉายอยู่ข้างใน ถ้าคุณเปิดไฟฉายกล่อง และสิ่งของข้างในจะมีน้ำหนักเท่าเดิม ถึงแม้ว่าไฟฉายจะสูญเสียมวลไป แต่มันสูญเสียไปในรูปพลังงานแสงที่ถูกกักไว้ในกล่อง ทำให้น้ำหนักรวมที่พลังงานศักย์ก็สามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าประหลาดประหลาดใจได้ เช่นกัน ตัวอย่างเช่น มวลอะตอมไฮโดรเจนน้อยกว่า ผลรวมของมวลโปรตอนและอิเล็กตรอน นี่เป็นเพราะพลังงานศักย์ของระบบโปรตอนอิเล็กตรอนมีค่าเป็นลบเมื่อพวกมันรวมกันเป็นอะตอม แม้ว่าพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนจะเป็นบวก แต่มันน้อยกว่าพลังงานรวมของระบบจึงลดลง ส่งผลให้มวลของอะตอมไฮโดรเจนน้อยกว่า ผลรวมของส่วนประกอบ หลักการนี้ใช้ได้กับทั้งอะตอมและโมเลกุลยกตัวอย่างเช่น โมเลกุลของออกซิเจนมีน้ำหนักน้อยกว่าอะตอมออกซิเจนสองอะตอมแยกกัน พันธะเคมีลดพลังงานรวมของระบบและลดมวลของลงด้วย โปรตอนและนิวตรอนก็แสดงปรากฏการณ์เดียวกัน พวกมันประกอบด้วยควาร์กซึ่งแต่ละตัวมีมวลน้อยกว่ามาก มวลที่เหลือของโปรตอนมาจากพลังงานศักย์ของปฏิกิริยาระหว่างควาร์กฮะแม้อนุภาคมูลฐานอย่างอิเล็กตรอนและก๊าซฮาเนก็ได้รับมวลจากปฏิกิริยากับสนามต่างๆ เช่น สนามฮิกส์พลังงานศักย์ที่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาเหล่านี้ ก่อให้เกิดสิ่งที่เราสังเกตเห็นว่าเป็นมวลนิ่งของพวกมันสุดท้าย กลับมาที่แนวคิดเรื่องการทำลายล้างกันระหว่างสสารและปฏิสสาร เมื่อสสารและปฏิสารทำลายล้างกัน ดูเหมือนว่ามวลจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงาน แต่นี่ไม่ถูกต้องนัก กระบวนการนี้เข้าใจได้ดีกว่า ว่าเป็นการแปลงจากพลังงานประเภทหนึ่ง เช่นพลังงานมวลเป็นพลังงานอีกประเภทหนึ่ง เช่นแสงหรือพลังงานจลน์มวล ไม่ได้ เปลี่ยนเป็นพลังงาน มันเป็นเพียงรูปแบบหนึ่งของพลังงาน กุญแจสำคัญคือ มวลไม่ใช่สสาร แต่มันเป็นคุณสมบัติของพลังงาน ทุกครั้งที่คุณชั่งน้ำหนักบางสิ่ง คุณได้วัดปริมาณพลังงานทั้งหมดโดยไม่รู้ตัว สมการของไอน์สไตน์เผยให้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างมวลและพลังงานนี้อย่างสวยงาม นำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับจักรวาล เคยสงสัยไหมว่าพลังอันยิ่งใหญ่ของดวงอาทิตย์คืออะไร ไอ อะไรที่เป็นเชื้อเพลิงให้กับเปลวไฟที่ไม่มีวันดับส่องแสงและความร้อนไปทั่วร้อนไปทั่วเนอาระบบสุริยะของเรา สมการนี้ค้นพบโดยอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เผยความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของจักรวาล คือความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานและมวลไฮ ข้าวางมันไม่ใช่แค่ทฤษฎีในหนังสือเรียนหรือในห้องทดลองมาห้องในเต็งสดีทอะไร เวียน ทดลอง แต่มันคือหัวใจของจักรวาล อธิบายทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่แสงดาวที่ระยิบระยับบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ไปถึงพลังงานที่ให้ให้แสงสว่างในบ้านของเรา ที่ป้ายอ่าง ที่บาง ดวงอาทิตย์เป็นลูกบอลก๊าซร้อนขนาดมหึมา ส่วนใหญ่เป็นไฮโดรเจนและฮีเลียม ที่เผาไหม้มากกว่าเซนหกพันล้านปีแล้วในทุกๆวินาที ดวงอาทิตย์แผ่พลังงานมหาศาลออกสู่อากาศ มากพอที่จะให้พลังงานแก่โลกของเราได้หลายเท่า พลังงานนี้คือสิ่งที่ทำให้มีชีวิตบนโลก มันให้แสงสว่างและความร้อนที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตบนโลก ขับเคลื่อนรูปแบบสภาพอากาศ แกรดน้ำในมหาสมุทร และแม้แต่การเจริญเติบโตของพืชผ่านการสังเคราะห์แสง แต่พลังงานทั้งหมดนี้มาจากไหน ดวงอาทิตย์เผาไหม้อย่างสว่างเสาเป็นเวลาหลายพันล้านปีได้อย่างไร คำตอบน่าประหลาดใจ ดวงอาทิตย์กำลังสูญเสียมวลอย่างต่อเนื่อง ฟังดูน่าตกใจใจ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของวงจรชีวิตตามธรรมชาติของมัน ไม่ใช่ มันกำลังสูญเสียสสารเหมือนงูลอกคราบ แต่มันเกิดสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้น มากมวลของดวงอาทิตย์ถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานบริสุทธิ์ตามสมการนี้ กระบวนการนี้เกิดขึ้นในส่วนลึกของแกนกลางดวงอาทิตย์ ซึ่งความดันและความร้อนมหาศาล หลอมรวมอะตอมของไฮโดรเจนเข้าด้วยกัน กระบวนการฟิวชันนี้คือสิ่งที่ให้พลังงานแก่ดวงอาทิตย์ เมื่ออะตอมของไฮโดรเจนหลอมรวมกัน มันจะสร้างฮีเลียมและปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมา พลังงานนี้เดินทางออกจากแกนกลางพลังงานนี้ แพร่ออกไปด้านนอกในที่สุด ก็มาถึงเราในรูปของแสงแดด แสงแดดนี้ทำให้โลกของเราร้อนขึ้น แอร์และค้ำจุนชีวิตปริมาณมวลที่ดวงอาทิตย์สูญเสีย ไปอาจดูเล็กน้อยเมื่อเทียบกับขนาดโดยรวม แต่มันก็ยังมีนัยสำคัญ เมื่อเวลาผ่านไป การสูญเสียมวลนี้ก็เพิ่มขึ้น อันที่จริงดวงอาทิตย์สูญเสียมวลไปประมาณ สี่ ล้านตันทุกวินาที มวลนี้ถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานที่เราได้รับเป็นแสงแดด ข้อเท็จจริงที่น่าทึ่งนี้เน้นให้เห็นถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่แฝงอยู่ในแม้เศษเสี้ยวเล็กๆของสสาร ตามที่สมการนี้กำหนดไว้ มันเป็นเครื่องเตือนใจถึงความซับซ้อนอันลึกซึ้งและน่าอัศจรรย์ของจักรวาลของเรา ผลกระทบของมันขยายออกไปเกินกว่าอุปกรณ์ทำลายล้างเหล่านี้ สมการนี้ยังเป็นพื้นฐานของการใช้งานที่เป็นประโยชน์มากมาย ตั้งแต่เทคโนโลยีการถ่ายภาพทางการแพทย์ ไปจนถึงการพัฒนาแหล่งพลังงานหมุนเวียน การเข้าใจสมการนี้เปิดประตูสู่การใช้ประโยชน์จากพลังงานภายในสสาร เพื่อความก้าวหน้าของมนุษยชาติ จุดศูนย์กลางของสสารของมันที่ซึ่งมวลกลายเป็นของจริง นี่คือจุดเริ่มต้นการเดินทางสู่ธรรมชาติพื้นฐานของจักรวาลของเรา แต่มวลของอนุภาคพื้นฐานเช่นโปรตอนและนิวตรอนมาจากไหน คำถามนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์งุนงงมานานหลายทศวรรษ ปรากฏว่าแม้แต่อนุภาคเหล่านี้ก็ไม่ได้เป็นพื้นฐานอย่างแท้จริง พวกมันประกอบด้วยสิ่งที่เล็กกว่านั้น อีกสิ่งที่เล็กกว่าเหล่านี้เรียกว่าควาร์ก ซึ่งยึดเข้าด้วยกัน โดยอนุภาคที่เรียกว่าคูออนคูออนทำหน้าที่เหมือนกาวที่ยึดควาร์กไว้ด้วยกัน เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่มวลของโปรตอนและนิวตรอนไม่ได้เป็นเพียงผลรวมของมวลของควาร์กที่ประกอบเป็นมัน นี่เป็นแง่มุมที่น่าสนใจของฟิสิกส์ของอนุภาค แต่ส่วนใหญ่มวลของมันมาจากพลังงานที่เกี่ยวข้องกับแรงอย่างเข้มที่ยึดเหนี่ยวควาร์กไว้ด้วยกัน ซึ่งไกลเกลี่ยโดยกูออนแรงอย่างเข้มนี้ เป็นหนึ่งในสี่แรงพื้นฐานในธรรมชาติยิ่งไปกว่า อันอนุภาคทั้งหมดที่มีมวลรวมถึงควาร์กมีปฏิสัมพันธ์กับสนามฮิกส์ซึ่งเป็นสนามที่แทรกซึมไปทั่วอวกาศ สนามฮิกส์มีความสำคัญอย่างยิ่งในแบบจำลองมาตรฐานของฟิสิกส์ของอนุภาคปฏิสัมพันธ์กับสนามฮิกส์นี้เป็นสิ่งที่ทำให้อนุภาคมีมวลหากไม่มีสนามฮิกส์ อนุภาคจะไม่มีมวล และจักรวาล อย่างที่เรารู้จักก็จะไม่มีอยู่จริง การทำความเข้าใจต้นกำเนิดของมวลในระดับพื้นฐานนี้ เป็นหนึ่งในสาขาการวิจัยที่สำคัญในฟิสิกส์ของอนุภาคนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก ต่างทุ่มเทให้กับการไขปริศนาเหล่านี้ มันต้องการให้เราก้าวเข้าสู่โลกที่แปลกประหลาด และน่าอัศจรรย์ของกลศาสตร์ควอนตัม และสำรวจโครงสร้างของจักรวาลของเรา การเดินทางสู่โลกใต้อะตอมนี้เผยให้เห็นความซับซ้อนและน่าอัศจรรย์ของทรัมป์แชร์ไฮเอาล่ะ เรามาผจญภัยในดินแดนที่แปลกใหม่กว่าเดิม นั่นคือปฏิสารอนุภาคของสสารทุกชนิด มีปฏิยานุภาคที่สอดคล้องกันมีมวลเท่ากัน แต่มีประจุตรงกันข้าม เมื่อสสารและปฏิสารชนกัน มันจะทำลายล้างกันและกัน กลายเป็นพลังงานบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นการสาธิตสมการนี้อย่างน่าทึ่ง การทำลายล้างนี้อาจดูเหมือนกับว่ามวลถูกเปลี่ยนเป็นพลังงาน แต่มันถูกต้องกว่าที่จะมองว่าเป็นการเปลี่ยนรูปของพลังงานมวลของอนุภาคคือพลังงาน และในระหว่างการทำลายล้างพลังงานนี้จะถูกแปลงเป็นรูปแบบอื่น เช่น รังสีแกมมาปฏิสสารนั้น หายากมากในจักรวาล แต่การมีอยู่และพฤติกรรมของมันเป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือ เพิ่มเติมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างมวลและพลังงาน ตามที่สมการนี้อธิบาย Y สมการ E equal mc square เป็นมากกว่าแค่สมการธรรมดา มันคือข้อสรุปลึกซึ้งเกี่ยวกับธรรมชาติของจักรวาลของเรา มันบอกเราว่ามวลและพลังงานนั้นเชื่อมโยงกันเป็นสองรูปแบบของสิ่งเดียวกัน ความรู้นี้ได้ปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาล และส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อวิทยาศาสตร์และ technology ตั้งแต่พลังงานนิวเคลียร์ไปจนถึงเครื่องเร่งอนุภาค จากฟิสิกส์ดาราศาสตร์ไปจนถึงจักรวาลวิทยาการ ประยุกต์ใช้สมการ E equal mc squared นั้นกว้างขวาง และยังคงหล่อหลอมโลกของเราอย่างต่อเนื่อง มันช่วยให้เราเข้าใจการผลิตพลังงานในดวงดาว พฤติกรรมของอนุภาคย่อยของอะตอม และต้นกำเนิดของจักรวาลธาตุสมการ E equals mc squared ที่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นำเสนอแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานและมวล โดยมีความเร็วแสงเป็นตัวแปรสำคัญ ความสัมพันธ์นี้เป็นพื้นฐานของ technology สมัยใหม่หลายอย่าง ตัวอย่างเช่น ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ เมื่ออะตอมของยูเรเนียมแตกตัวมวลส่วนเล็กๆ จะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานจำนวนมหาศาล ซึ่งถูกนำมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้า เช่นเดียวกับการใช้งานทางการแพทย์ เช่นการรักษาด้วยรังสีและ พี อี ที สแกนที่ใช้ไอโซโทปรังสีในการปล่อยพลังงาน ซึ่งสามารถทำลายเซลล์มะเร็ง หรือสร้างภาพรายละเอียดของร่างกายมนุษย์ กระบวนการเหล่านี้ล้วนมีพื้นฐานมาจากหลักการที่อธิบายไว้ในสมการนี้ ระบบระบุตำแหน่งบนพื้นโลก จี พี เอส อาศัยการวัดเวลาที่แม่นยำ ซึ่งได้รับอิทธิพลจากทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ทำให้สามารถนำทางได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ การแพทย์นิวเคลียร์ยังประยุกต์ใช้หลักการเหล่านี้โดยใช้ไอโอโซป เช่น เทคนีเซียม เก้าสิบเก้า เอ็ม ในการสร้างภาพวินิจฉัยโรคผ่านผ่านกระบวนสลายตัวของนิวเคลียส เครื่องเร่งอนุภาค อย่างเช่น Large Hadron Collider ใช้การแปลงพลังงานเป็นมวลเพื่อศึกษาคุณสมบัติพื้นฐานของอนุภาค ซึ่งนำไปสู่การประยุกต์ใช้ในด้านวัสดุศาสตร์และการแพทย์ เครื่องตรวจจับควันไฟใช้สารกัมมันตรังสี เช่นอเมริเซียมซาลโบซีเอฟ ในการสร้างพลังงานผ่านการเปลี่ยนแปลงมวลเล็กน้อย ระหว่างการสลายตัวของนิวเคลียส วิธีการหาอายุด้วยกัมมันตภาพรังสี รวมถึงการหาอายุด้วยคาร์บอนเอง ซีขึ้นอยู่กับพลังงานที่ปล่อยออกมาจากกระบวนการสลายตัว เพื่อกำหนดอายุของโบราณวัตถุและฟอสซิลพลังงานจากดวงอาทิตย์ ซึ่งมีความสำคัญต่อชีวิตบนโลกเป็นผล โดยตรงจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน ซึ่งนิวเคลียสของไฮโดรเจนรวมตัวกันเป็นฮีเลียม เปลี่ยนมวลส่วนหนึ่งให้เป็นพลังงานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อลิสเตลาคีย ได้รับประโยชน์ทางอ้อม จากหลักการของสมการนี้ แบตเตอรี่และเซมิคอนดักเตอร์ได้รับการปรับปรุงประสิทธิภาพ โดยใช้แนวคิดที่สอดคล้องกับสมดุลพลังงานมวลฟิสิกส์แบบเดียวกันนี้ ยังเป็นพื้นฐานของการทำงานที่มีประสิทธิภาพของระบบสื่อสารความเร็วสูง เช่นในแก้วนำแสงการเผาไหม้ เช่นที่พบในเครื่องยนต์รถยนต์ เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาเคมี ที่พันธะโมเลกุลถูกจัดเรียง ไฮเมและปล่อยพลังงาน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างมวลและพลังงานในระดับแนวคิด ความเข้าใจที่ได้จากสมการนี้มีอิทธิพลอย่างมาก ต่อการพัฒนา technology ในชีวิตประจำวัน สร้างสะพานเชื่อมระหว่างโลกของฟิสิกส์ เชิงทฤษฎีและนวัตกรรมเชิงปฏิบัติ และยังคงเป็นรากฐานของความก้าวหน้าในระบบพลังงานการแพทย์และการสื่อสาร การเดินทางสู่แก่นแท้ของสมการนี้ เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเล็กน้อยเท่านั้น ในหัวข้อที่น่าสนใจนี้ ยังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องเรียนรู้และสำรวจเกี่ยวกับความซับซ้อนของมวลพลังงาน และความสัมพันธ์ระหว่างกัน แต่การเข้าใจแนวคิดพื้นฐานจะทำให้เราเริ่มเห็นคุณค่าความงดงาม และความหมายอันลึกซึ้งของสมการที่โด่งดังที่สุดของไอน์สไตน์ ดังนั้นจงตั้งคำถามสำรวจ และตื่นตะลึงต่อไป กับความมหัศจรรย์ของจักรวาล ยิ่งเราเรียนรู้มากเท่าไหร่ เรายิ่งตระหนักว่ายังมีอีกมากมายที่ต้องค้นพบ ถ้าหากมีคำเกี่ยวกับสมการนี้ อย่าลังเลที่จะถามในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมวิดีโออื่นๆ